ผมได้ทำการลง mod จูคุสึไคเซ็นใน Minecraft ซึ่งด้วยความที่ผมหมดคอนเทนต์เนี่ย ผมก็เลยจะเอาเอ่อ Skuna กับ Gojo เนี่ยมาสู้กันอีกครั้งนะครับใน Minecraft เนื่องจากในมังงะเนี่ย Gojo ก็ได้ ตัวแตกขาดครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย มาดูกัน Gojo เนี่ยกลายเป็นนิกก้าเฉยเลยครับ พี่นิกอะ ตอนแรก โอ๊ยทำไม Gojo มันเลือดลดขนาดนี้ สงสัยน่าจะโดนท่าผ่าโลกไปนะครับ ดูความตึง การต่อสู้สุดมัน เอามันลงไปตีกันในน้ำแล้วครับ ตอนนี้ เอ้า นั่น เชี่ย Gojo หาย หรือว่ามันตายแล้ว โอ้ย ผมรับไม่ได้ว่ะ แม่ง Skuna มันขี้โกงอ่ะ ผมรับไม่ได้ครับ ตีแม่งเลย อ่ะ เอาอีกรอบ Gojo ล่างนิก ใส่มันยับ ใส่มันยับ เอ้า หาย เชี่ย หาย โอเค กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ เอ่อ ดูเหมือน ศึกเนี่ย จะเรียกได้ว่าตึงสุดนะครับ ดู Gojo กลางอาณาเขตเรียบร้อยครับ Skuna จะสู้ยังไงครับทีนี้ อ๋อ Skuna ก็กลางอาณาเขตในอาณาเขตอีกทีครับ โอ้โห ดูจากเลือดแล้วตอนนี้ Skuna เนี่ยเลือดน้อยกว่าครับ มีแววที่ Gojo ร่างนิกเนี่ยจะชนะแน่นอน ผมว่ายังไง Gojo ก็ชนะครับ ลุมตั้งสองรอบละ เอาเอาว่าไงครับ จังหวะนี้ เอ้า เชี่ย อะไรวะ เอ้า สรุปคือ Skuna ก็ชนะอีกรอบนะครับผม แล้วมันก็ไปไล่ตีอย่างอื่นในหมู่บ้านด้วยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยเนี่ย